อ่ะดูไปนะ อัปเดตกันหน่อยดูเป็นไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ก็สบายดีครับ แล้วก็กำลัง อยู่ในช่วงเตรียมตัวที่จะเปิดกล้องช่วงเมษาครับ
ในช่วงปีที่ผ่านมาดีแค่นี้แต่ที่เป็นบ้างสำหรับคุณ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วสิ่งที่ดีใจมากๆก็คือ มีผลงาน หลายเรื่อง ได้ออน แล้วก็ สิ่งที่ดิวชอบที่สุดคือปีก่อนตอนที่เมื่อตะวันลับฟ้าออน หมายถึงว่า ริวเดินไปข้างทาง แล้วก็เจอร้านข้าวที่เขาปิดแล้ว แล้วก็ ริวมองเข้าไปเห็นทีวีจอเล็กๆอะครับ ก็เป็นซีนที่ตัวละครริวกำลังเดินไปหาแฟนคนแรก แล้วก็ข้างๆทีวี มีเท้าไขว้อยู่ แล้วก็ดิ่งไปมาแล้วผมรู้สึกว่าแบบ เราพอผลงานออกแล้วพอได้ดูก็รู้สึกว่าละครมันทำให้เขา อยู่กับครอบครัวแล้วก็คลายเครียดแล้วก็เป็นภาพที่ดูรู้สึกว่าแบบวันนี้ดูได้ทำสิ่งนั้นแล้วก็รู้สึกดีใจอันนี้คือแบบเป็นภาพที่ดูประทับใจมาก
เหมือนว่าริวเริ่มโฟกัสเรื่องการในฐานะแสดงขึ้นเรื่อยๆนะการทำงาน
ครับ
ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างอยู่การตั้งใจตรงนี้ที่แบบว่าเราทำมาตลอดจนถึงทุกวันนี้แบบว่าเฮ้ยเป็นที่ยอมรับมากขึ้นเลย
ริวก็ยังต้องฝึก การแสดงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ คือริวอะเป็นแฟนคลับละครริวชอบแบบดูทีวี หลังซ้อมกีฬาแล้วก็แบบชอบดูอะไรเงี้ยของช่องสามแล้วแบบวันหนึ่งพอมีโอกาสริวก็ แบบดีใจ แล้วก็ยังอยาก เล่นละครไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาส
จากปีนี้มีกี่เรื่องครับ
ปีนี้ที่จะได้ถ่ายประมาณสามเรื่องครับสามเรื่องประมาณ
ไม่สามารถจัดตารางคิว
ตารางคิวตอนนี้ก็
มันมีซ้อนซ้อนกันบ้างไหม
ใช่ครับ มีซ้อนกันครับ ก็จะมีบางเรื่องที่แบบคิวไม่กี่คิว แล้วก็ที่เหลือก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือเต็มหมดเลย ก็อยู่ที่อันนี้คือหม่าม้าครับ แม่ริวเป็นคน จัดสรรงาน คนที่จะปวดหัวเรื่องคิวก็ไม่ใช่ริวครับคือก็จะแบบแค่จำบทก็พอ
ไม่แต่ดิวก็คือตัวยังไงมันแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันอาจจะมีบทบาทต่างกันมันจะต้องแบบว่าเฮ้ยตัวละครแต่ละตัวมันแตกต่างกันแล้วพอรับพร้อมกันสามเรื่อง
อันนี้คือ เตรียมตัวก็คือต้องบอกว่าแต่ละกองที่ริวเล่นเขาเรียกว่าอะไรพี่เขาจัดเวิร์กช็อปให้อยู่แล้ว แล้วก็ อันเนี้ยเรื่องนี้ริวก็ไม่ได้ห่วงครับ แล้วก็จริงๆคือ ริวว่าพักผ่อนให้มันเพียงพอหรือว่าเรื่องพักผ่อนสำหรับทำงานที่มัน7 วัน แล้วก็ต้องจำบทเยอะหรือว่าพักผ่อนสำคัญที่สุด
คือกลัวมากเรื่องการอินเอาตัวละคร
ร่างกาย อะไรนะฮะ
บางทีแบบเรื่องการอินเอาตัวละครบางทีไปกองนี้เป็นตัวนี้ไปอีกกองนี้เอาอีกตัวนึง
เอาจริงๆไม่กลัวครับ แล้วก็ ริวรู้สึกว่าริวเชื่อมือผู้กำกับ แล้วก็คนทำงานทุกคนที่ตัวเองจะเล่นด้วย เพราะว่าเหมือนเขาแบบเหมือนพอเราได้ลงไปอยู่ในแบบเรือของกัปตันแล้วอะแล้วผมเชื่อว่ากัปตันทั้งสองเรื่องจะพาริวไปในแบบว่า character ที่แบบสมบูรณ์ครับ
คือตั้งเป้าอย่างในเรื่องของการทำงานการแสดง
คือริวก็มีไอดอลเป็นแบบรุ่นพี่ ในวงการครับแล้วก็รู้สึกว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรริวก็ ยังอยาก ไปเรื่อยครับริวไม่รู้ว่าตั้งเป้าแต่ว่ายังอยาก
เรามีคิดไหมว่าเราอยากไปถึงจุดไหนอะไรยังไง
พัฒนาไปเรื่อย มีครับแต่ว่าขอคิดไว้ในใจ ขอติ๊กไว้ในใจ
ดักสักรางวัลสักรางวัลไหม
อะไรนะ
ไประดับโกลเบอร์เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้ามีโอกาสก็อยากครับอยากไปเล่นที่แบบข้างนอกด้วย ถ้ามีโอกาส
แต่เสียงชื่นชมนะให้การสมัคร
อ๋อครับ
มีเสียงชื่นชมมากเลยกับการตัดสินใจการที่สมัครเป็นทหารเลยไม่ต้องเกณฑ์ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือที่สมัครเพราะว่าถ้าเราจับใบดำใบแดงถ้าจับใบดำใบแดงมันก็คือปีหนึ่ง แล้วแต่ถ้าเราสมัครเนี่ยแล้วริวจบวุฒิป.ตรีมันก็จะใช้ เวลาแค่ประมาณ6 เดือนแล้วริวรู้สึกว่าไอ้แผนที่เราวางไว้จนจบแล้วอ่ะมันก็ลงตัวครับแล้วก็รู้สึกว่า6 เดือนนั้นน่ะริวไม่ได้มองว่ามัน แบบว่า เราหายอะไรไปเราคือ เหมือนเราไปหาประสบการณ์ด้วยแล้วริวรู้สึกว่าประสบการณ์ที่ริวได้เจอมันน่าจะคุ้มกับ การทำงาน น่าจะได้มาใช้กับการแสดงแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่ามันก็คุ้มครับ
ที่วิวมีโอกาสได้เห็น feedback ของไหมหลังจากที่มีการ เสียงชื่นชมมาแบบเรา
มี เพื่อนครับมีเพื่อนเพื่อนนักปิงปอง
เออมาก บอกเป็นตัวอย่างที่ดีของศิลปินในบ้านเราเลย
คือไม่หรอกครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติครับที่ว่าทุกคน ริวเชื่อว่าพี่ๆศิลปินทุกคนเขาก็ต้องเรียน รอดอมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันก็ได้เป็นเรื่องปกติ
คุยกับทีมงานไปอัพหลังบ้านยังไงครับตอนที่ตัดสินใจว่าสมัครเพราะว่ามันมีผลกับการวางแผนงานแผนงานเหมือนกัน
คุยแล้วครับแล้วก็ตอนนี้คือ ทีมงานทุกกองก็ ช่วยกันให้ปิดกองแบบก่อนถึงกำหนดใช่ครับแล้วก็ หลังจากนั้น คือ ทรงผมเรานะฮะมันก็จะไม่ continue แล้วจะใส่วิกก็ไม่ใช่ครับผม
คือแผนเราว่าคือเข้ากรมที่คือพฤติการ
พฤศจิกาพฤศจิกา
แน่นอนเลย
ก็แน่นอนครับตอนนี้ก็เล็งไว้แล้วว่า อยากไป งานสภากาชาดครับแล้วก็วันเด็กครับ
ทำไม
แต่ว่าถ้ามีใครครับอยากไปผมก็บอกเพื่อน ว่าคุณเคยนั่งเก้าอี้นายกหรือยัง อยากไปไหมหรือแบบอยากนั่งรถถังไหมเงี้ยพาไปเล่นงานอะไรเงี้ย
เราคิดว่าเราจะทำหน้าที่อะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าจะอยู่เข้าไปในกรมเนี่ยของเราเนี่ย
โอ้ ผมว่ามันอ่ะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ครับว่าผมจะไปทำอะไรหมายถึงว่าที่แบบจริงๆที่แบบตั้งแผนไว้แต่แค่รู้สึกว่าเราก็ไปฝึกกันแหละไปฝึก
เรามีภาพในหัวไหมว่าเราจะต้องไปเจออะไรบ้างอย่างเงี้ยเราในฐานะนักแสดงอาจจะเคยเล่นอะไรแบบนี้
จริงๆผมเห็นแต่ในละครครับก็คือผู้กองยอดรัก
เกี่ยวกับทหาร
ครับผม
โอ้โหวิว รู้อายุเลยเนี่ย ทำไมเรารู้แต่เด็กๆเลยเหรอเรื่องนี้รู้สึกทัชอะไรกันแบบ
ใช่ ผม ก็คือ ดูมาหลายภาค
เออ
มีภาคไหนฉันดูทุกภาคเลยใช่ผมเป็น
ดูหมดเออ
เออผมเป็น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมชอบแบบผมรู้สึกว่า มันเป็นประสบการณ์ที่แบบ คนหนึ่งที่เข้าไปข้างในแล้วแต่ละคนก็แบบว่าไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างแล้วต้องมาเจอรวมกันอย่างเงี้ยผมว่า แต่ละคนเพื่อนๆมันต้องมาเหนื่อยด้วยกันแล้วก็น่าจะแบบว่ามีเพื่อนที่แบบ ออกจาก กรมมาแล้วก็ รักกัน
เหมือนเราเตรียมแบบว่าไปเจอ พร้อมที่จะเจอกับสิ่งใหม่ๆเจออะไรที่เข้ามา
ใช่ครับคือจริงๆจะให้ไปเครียดไปให้เงี้ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เราแค่รู้สึกว่ามองว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วก็เข้าไปรู้สึกว่า เข้าไป enjoy อย่างเดียวครับผมก็พร้อมวิดพื้นครับแต่ว่าจ๋าก็จะทำอะไร ผมมากครับผม
กับไอ้แผนงานหลังที่วางไว้นี่คือตอนนี้คือลงตัวเรียบร้อยแน่นอนว่า
ตอนนี้ครบหมดแล้วครับครบหมดแล้วแล้วก็ แผนอีกทีหนึ่งคือหลังจากฝึกเสร็จครับ
6 เดือนที่หายไป แฟนๆอาจจะคิดถึง
ผมก็จะคิดถึงผมจะคิดถึง
แต่ช่วงนี้จะมีงานออกมาที่
ผมไม่รู้ว่าในกรมทหารเขาให้เล่น TikTok ได้หรือเปล่านะอะไรเงี้ย <laughs> แต่ถ้าเล่นได้ก็เดี๋ยวจะมีครับลงอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆ ถ่ายเพื่อนๆลง
ดูคอนเทนต์บ้างมีคอนเทนต์บ้างมาเสิร์ฟบ้าง
ใช่ใช่ใช่ ก็ต้อง เอาโซเชียลบ้างครับ
เอออย่างนั้นมีฝากนิดนึง
ก็ ฝากละครครับที่จะได้เห็นในปี 70 ครับปีนี้ก็ อ๋อปีนี้ก็มีน่าจะช่วงปลายปีนะครับไม่รู้ว่าจะ วันไหนเดี๋ยวมาอีกทีตอนโปรโมทยังไงก็ฝาก ทุกคนติดตามริว ในอนาคตด้วยครับแล้วก็ฝากห้าง เซ็นทรัลด้วยครับสำหรับใครที่กำลังหาของขวัญวันตรุษจีน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ